วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของกากบาทบนฝ่ามือ บูชาท้าวเวสสุวรรณดีหรือไม่ ใครที่เพิ่งหาเช่าบูชามากำลังหาที่วาง ลองฟังคลิปนี้ครับ ให้จบเข้าใจเลย แล้วก็จะได้บอกวิธีการตั้งวางวิธีการบูชาว่าทำยังไงให้ดี แล้วก็คนแบบไหนที่ว่าบูชาไม่ดี ลองฟังคลิปนี้ให้จบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญ และถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทางสองช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับวันนี้นะครับเราจะคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของการบูชาท้าวเวสสุวรรณ สำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนะครับว่าบูชาแล้วดีหรือไม่ต้องทำอย่างไรก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้กันครับว่าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือคุณเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ฝันถึงเหตุการณ์ฝันแม่นเคยเฉียดตายมาแล้วหลายหนซื้อหวยเยอะไม่ถูกซื้อน้อยถูกนะเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็มักจะถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบถ้าคุณเกิดมาเป็นลูก คนเล็ก คนกลางคนโตคุณเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว นะพ่อแม่จะพูดกับคุณครับว่าให้พี่มันไปให้น้องมันไปให้มันไปเพราะมันไม่มีปัญญามึงมีปัญญาเพราะฉะนั้นเอง ความซวยความลำบากจึงมาตกอยู่ที่เรา ก็ชีวิตนี้นะครับในหลายๆครั้งในหลายๆทีคุณก็เกิดความท้อแท้ ได้พูดว่าชาตินี้ไม่ขอเกิดอีกแล้วชาติหน้าไม่ขอเกิดอีกแล้ว ขอให้หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพานไปเลยนะหลายๆคนแบบเป็นแบบนี้หลายๆคนปรารถนาด้วยซ้ำไปว่าบั้นปลายจะขอไปบวชนะไปบวชอยู่ป่าอยู่วัดไปบวชปฏิบัติธรรมนะครับเพราะนั้นไม่ต้องรอถึงบั้นปลายนะครับนะก็ปฏิบัติได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับฝึกปฏิบัติในยุคนี้เป็นยุคที่เรามีโซเชียลนะมีมี YouTube นะมีสื่อโซเชียลต่างๆทำให้มีโอกาสได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์นะมากมายไก่กองนะครับเพราะนั้นเองก็เลือกที่เราชอบแล้วก็ปฏิบัติตาม อ่ะทีนี้อาจารย์วนกลับมาในเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะการบูชาท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนี่คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้ยิ่งใหญ่นะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากนะคลังสมบัติในอีกในยะหนึ่งเรียกว่า พระธนบดีนะก็คือเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยอย่างมาก ถ้าใครบูชาได้ถูกต้องทำได้ถูกต้องก็รวยได้ไม่ยากนะครับแต่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือท่านเป็นผู้ที่ คอยตรวจเช็คนะความดีความร้ายจดบันทึก คนที่ทำดีทำชั่วเพราะฉะนั้นคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับควรจะต้องอะไรเป็นคนที่หมั่นเพียรในเรื่องการทำความดีเพราะท่านเนี่ยได้เป็นผู้ที่จดบันทึกนะถ้าเราเอามาท่านมาบูชาอยู่กับตัวอยู่กับบ้านยิ่งต้องทำความดีใหญ่นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนชั่วประพฤติชั่วเนี่ยท่านก็จดได้ง่ายเหมือนกันนะเหมือนกับตามติดชีวิตเลยแหละนะฮะเพราะนั้นเองการที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจึงจะต้องหมั่นสวดหมั่นไหว้หมั่นทำบุญสร้างบารมีนะครับเดี๋ยวก็จะมาคุยกันว่าต้องทำยังไงนะทีนี้ ก่อนอื่นอาจารย์จะมาบอกก่อนว่าคนวันไหนที่บูชาดีคนวันไหนที่บูชาไม่ดีนะ อ่ะอันที่หนึ่งถ้าคุณเป็นคนวันอาทิตย์นะบูชาแล้วก็จะหนุนส่งเสริมทำให้มีบ้านมีรัฐมีรถมีทรัพย์สมบัติมีเงินเก็บนะแต่ว่าต้องบูชาให้ถูกนะต้องบูชาให้ถูกเดี๋ยววิธีการบูชาให้ถูกจะบอกอีกทีหนึ่งเพราะว่าใช้หลักการเดียวกันหมด ต่อมาคนวันจันทร์นะบูชาแล้วก็จะส่งเสริมเรื่องการเงินเรื่องของมหาเสน่ห์ทำให้มีความรักที่สมหวังมีการเงินที่คล่องตัวนะครับแต่คำว่าคล่องตัวในที่นี้ก็คือมีการเงินเข้ามาดีแต่ว่าเราจะบริหารจัดการยังไงด้วยอำนาจวิบากกรรมด้วยอำนาจของกากบาทบนฝ่ามือที่ทำให้เราต้องถูกคดโกงถูกอะไรไปอันนี้ก็ต้องอาศัยทางโลกที่จะเป็นตัวช่วยแก้ก็ให้ฝึกวิชาหน้าด้านนะเข้าไว้หน้าด้านคือเขามายืมไม่ให้นะกระใจดำนะใจดำคือเขามายืมก็ไม่ให้ไม่ช่วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปทวงนี่กะเราก็หน้าด้านกว่าเพราะว่ามันด่าเราสารพัด <laughs> นะก็ถ้าให้ก็คิดว่าไม่ได้คืนก็จะให้ก็ตามใจจะช่วยก็ตามใจนะฮะอ่ะต่อมาคนวันอังคารนะครับ บูชาแล้วจะส่งเสริมเรื่องอำนาจวาสนานะถ้าเป็นข้าราชการเป็นทหารตำรวจเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับยศกับศักดิ์ก็จะดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเป็นพนักงานนะครับคนวันอังคารนะ ถ้าคุณทำงานเป็นพนักงานเนี่ยคุณต้องทำใจหน่อยว่าเจ้านายเนี่ยเขาจะเรียกใช้บ่อยนะแต่คุณเขาเรียกใช้บ่อยแล้วคุณก็ เข้าหน้าเขาหน่อยนะคุณไม่ถูกกับใครก็ไม่ถูกได้อย่าไปไม่ถูกกับเจ้านายอย่างเดียวนะบางทีคุณเป็นคนทำงานเก่งทำงานไวแต่เป็นคนไม่ชอบอธิบายขี้เกียจพูดนะทำอะไรปุ๊บปั๊บเอาแต่ใจนะครับบ่อยครั้งมันก็มีปัญหานะ เพราะฉะนั้น ก็อย่าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนอื่นมากนะครับก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนตัวเองดีกว่านะครับก็บูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะส่งเสริมเรื่องอำนาจวาสนานะถ้าทำงานอ่าเป็นเป็นพนักงานก็ต้องปรับตัวอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ดีนะจะยิ่งใหญ่นะต่อมาคนวันพุธนะครับจะส่งเสริมเรื่องสุขภาพร่างกายใครที่แหมสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีป่วยออดๆแอดๆเนี่ยนะบูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะดีขึ้นนะครับหมั่นอาราธนาหมั่นระลึกนึกถึงท่านนะครับก็จะช่วยได้ นะต่อมาคนวันพฤหัสครับถ้าบูชาแล้วเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับบูชาคนวันพฤหัสบูชาท้าวเวสสุวรรณไม่ค่อยดีบูชาแล้วเนี่ยมีปัญหารุมเร้ามีหนี้สินนะมีแต่เรื่องให้ร้อนใจนะครับไม่ค่อยโฉลกนะครับไม่ค่อยโฉลกนะมีคนวันเสาร์กับมีคนวันศุกร์นะไอ้ไม่ให้มีคนวันพฤหัสกับคนวันศุกร์นะครับที่ว่าบูชาแล้วไม่ค่อยดีนะมันจะไม่ดีคนละแบบนะอย่างคนวันพฤหัสเนี่ยบูชาแล้วร้อนทุกเรื่องนะเรื่องนี้จบไปเรื่องใหม่โผล่มาเรื่องนี้จบไปเรื่องเรื่องใหม่โผล่มาลองไปสังเกตดูนะแต่ว่าถ้าถ้าแบบเราโอเควันเดือนปีเกิดเราหมายถึงว่าปีเกิดกับเดือนเกิดเรามันยังแข็งอยู่มันอาจจะผ่านไปสามเดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยบางทีเริ่มให้โทษนะครับ นะมีแต่เรื่องใหญ่ๆเรื่องทุกข์ร้อนไอ้เรื่องนี้ผ่านมาไอ้เรื่องนี้จบไปนั่นไอ้โผล่มาอีกแล้วนะคนวันศุกร์ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินกับความรักนะถ้าบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ ความจริงคือบูชาท้าวเวสสุวรรณกับพญานาคเนี่ยให้ผล คือร้อนรนนะสำหรับคนวันพฤหัสกับคนวันศุกร์นะก็จริงๆแล้วลองสังเกตตัวเองดูว่าเออมันเป็นอย่างอาจารย์ว่าเปล่าถ้าแบบเป็นอย่างอาจารย์ว่าก็ยก ให้คนอื่นที่เขามีความศรัทธาเลื่อมใสจะปล่อยให้เช่าบูชาหรือว่าจะมอบให้ให้เขาไปบูชาต่อก็ตามอัธยาศัยแต่มันก็จะดีกว่าที่เรา ทนอยู่นะคราวนี้อย่างที่อาจารย์ได้เคยทำคลิปเรื่องของพญานาคไปในคลิปที่แล้วก็เล่าไว้เหมือนกันนะว่าคนที่บูชาพญานาคแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาอะไรก็แล้วแต่วัตถุมงคลเนี่ยเราเอาเข้ามาแล้วโอ้โหมันมีแต่เรื่องนี่แสดงว่าเรากับเขาเนี่ยไม่ถูกโฉลกไม่ถูกทางกันนะก็อาจจะต้องยกให้คนอื่นเข้าไปนะแต่ถ้าเอามาแล้วโอ้โหเฮงปังเนี่ยแสดงว่าเรากับเขาเนี่ยถูกโฉลกต่อกันอ่าระยะในการดูก็ประมาณหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนนะครับถ้าเอามาแล้วเฉยๆก็แปลว่าไม่ให้คุณกับไม่ให้โทษนะก็กลางๆนะครับ ต่อมาคนวันเสาร์นะบูชาแล้วก็บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะดีเรื่องของบริวารนะลูกน้องจะส่งเสริมจะมีข้าทาสบริวารคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะดีนะคนวันพุธกลางคืนนะบูชาแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์นะถ้าเกิดว่า ใส่ออกมานอกเสื้อนะหรือว่าใส่แบบเขาเรียกว่าติดตัวตลอดนะอันนั้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ทีนี้ทิศทางนะครับในการที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วดีนะครับก็คือการตำแหน่งในการบ่ายหน้าหรือว่าตั้งวางอ่ะมีสองมีสองอย่างบ่ายหน้าสมมุติว่าอาจารย์บอกหันหน้าทิศเหนือแสดงว่าคุณตั้งตั้งองค์ใช่ไหมทางทิศเอ่อทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือกับอีกอันหนึ่งคือตั้งตำแหน่งทิศเหนืออ่าตั้งตำแหน่งทิศเหนือเนี่ยนะแล้วก็บ่ายหน้าไปในทางอื่นนะได้หลายได้หลายรูปแบบอ่ะทีนี้อาจารย์จะบอกแบบนี้ก่อนทิศที่ดีก็คือมีทิศเหนือนะทิศเหนือดีนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่คือทิศที่ดีนะบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ ถ้าตั้งวางตำแหน่งนี้หรือว่าบ่ายหน้าไปก็จะส่งเสริมอย่างมากนะหรือนะครับถ้าแบบว่า เราอะนะไม่สะดวกที่จะหันทิศ ก็คือให้ตั้งหันหน้าออกบ้านนะตั้งหันหน้าออกหน้าบ้านดีที่สุด เครื่องบูชาเครื่องบวงสรวงที่เราอยากจะเอามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ดี จริงๆแล้วก็คือดอกกุหลาบนะครับ แล้วเวลาที่เราอยากจะไหว้ท่านแล้วให้ท่านส่งเสริมเราเวลาเราทำบุญเนี่ยก็นึกถึงว่าท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้ท่านเนี่ยมาโมทนาบุญกับข้าพเจ้านะ หรือว่าเราเวลาทำบุญอธิษฐานว่าขอให้เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ในบ้านหลังเราจงมาโมทนาบุญในครั้งนี้ไอ้อย่างเงี้ยก็จะเป็นการส่งเสริมนะครับ อ่ะก็เล่ามานะ ทั้งหมดนี้หวังว่าจะจะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากจะสักยันต์อยากดูดวงติดต่อที่อาจารย์ได้นะครับ ที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ท่านร่ำรวย มีความสุขสวัสดีครับ